ชื่อมั่นในมาจีอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามันมีบางคนที่ไม่ยอมอ่ะ
ลุงแม็กสวัสดีครับ
ขอเหตุ ขอเหตุผลในคนคนที่บอกว่าไม่อยากเล่นน่ะคือไม่ว่ากูจะแพ้แค่ไหนอ่ะกูไม่เคยบ่นทั้งในและนอกว่ากูท้อหรือกูจะถอยหรือกูไม่อยากเล่นนะเว้ย
สวัสดี
บอกให้นอกจากปัญหาในแก๊ง ที่กูเจอหรือแรงกดดัน แต่ว่าปัญหาไอ้สู้ไม่สู้เนี่ยกูสู้อยู่แล้วปัญหาเนี้ย ถามหน่อยว่ามีใครที่ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่อยากเล่นเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรมึงพูดเลยมึงไม่ต้องโกหกใจตัวเองเว้ยถ้ามึงโกหกใจตัวเองมึงก็ถอดสูตรไป พูด
เอาเอาคำพูดกูเลยนะ
อ่ะพี่ก่อนเลยพี่พูดเลย
ถ้าภาคบ่ายมาเยอะกว่านี้ ยังไงกูก็สู้ไม่ถอย เรากดเขาดึกไม่ได้ไอ้เหี้ยเราก็กดบ่ายแม่งดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมีคนอื่นไหมอย่างปิ้งอย่างอะไรใครที่อยาก
ภาคบ่ายแม่ง ยังกระจุ่มเดียว
อยากจะพูดออกมาจากข้างในอ่ะ
สิ่งที่มึงพูดก็ถูกต้มแต่กูรู้สึกทำไมพวกมึงน้อยจุง
มึงดูดิขนาดภาคดึกเราขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย
สิ่งที่ลุงพูดก็ถูกเหมือนกันครับ
ยังไม่ไหวเลย แล้วตอนเช้าอ่ะ กูเข้ามากับปิ้งเนี้ยไอสัตว์สอง อ่ะรวมรวมน้องๆช่วงบ่ายอ่ะประมาณสิบคน
ไม่ได้ปิ้ง
เขาแม่งยี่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 สิบห้าคนน่ะไอ้เหี้ยโห สิบ วี เอส ยี่สิบห้าถ้าชนะกูก็ก็ยอดคนคนหนึ่งเหมือนกัน ถ้ายอดถ้ารอบบ่ายไม่ไหวรอบดึกมึงอย่าฝันเลยกูบอกให้อันนี้คือเรื่องจริง
กูชนะ กูชนะ กูชนะ
ไอ้รอบดึกเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะไอ้รอบบ่ายเนี่ยผมไม่รู้หรอกมันจะยังไงเว้ยแต่ว่าถ้าอย่างน้อยรอบบ่ายมันโง่หรือมันแพ้เนี่ย รอบอย่างน้อยนะรอบดึกอ่ะเรามาพร้อมกันหมดอ่ะยังได้เล่นถูกป่ะพี่หยิก แต่คือมันไม่เอาทั้งทั้งสองทางเลยอ่ะบางคนอ่ะ
อ่ะอยากได้เล่น ไม่ใช่ไม่ใช่เรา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 ต้องเข้าใจในหนึ่งอย่างคือรอบดึกอ่ะ ด้วย point ด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมคนหนึ่งเข้ามารอละ อีกคนหนึ่งเข้ามา อีกที่เหลือแม่งรอคิว
อะไรสองจุดห้าอีหยังอ๋อ
มึงจะเล่นกันยังไง
อ๋อมันมองกูเป็นฝุ่น
ถามงี้ดีกว่า
แล้วมีใครอยากพูดไหมพูดเลย
คนเรา คนเรามีเยอะจริงเว้ย แต่มันรอเยอะเนี่ยมึงดูดิอะ เนี่ยเนี่ยสล็อตแก๊งห้าสิบอะ มึงยืนเนี่ยมึงยืนตรงเนี้ยมึงเห็นห้าสิบคนไหมล่ะ ไม่ใช่ตีหนึ่งนะครับอันนี้ห้าทุ่มครึ่ง
แต่เมื่อวานแต่เมื่อวานอ่ะมันก็มาครบนะแต่ว่าเราโดนแบบตลบหลังไปแต่ว่าวันนี้วันนี้เราเราไม่ได้นัดกัน
กูมียี่สิบแปดคนมามายี่สิบคนอ่ะ
เราไม่ได้นัดกันเข้ามาไงวันเนี้ย
เป็นฝุ่น
เราแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วว่าจะนัดสองทุ่มแล้วนะ
ไม่ พี่
สาม
วันเนี้ย
อะบอกพี่อะบอกว่าวันเนี้ยพัก
จุดศูนย์
กูไม่ได้บอกกูจะเข้าถามดิถามปิ้งถามอะไรดิ
บางคนมันก็เลย
อืมใช่
กูเข้าวันเนี้ยกูมาตั้งแต่สองถามพี่ยีกกูมาตั้งแต่สองทุ่มแล้วกูเข้ามารอเลย
ใช่ ใช่อันนี้
นั่นแหละ
ตอนตอนที่เรารวมกันน่ะ
คือประเด็นมันไม่มากันแล้วไงมันไม่มากันแล้วไงมันไม่มากันแล้วไง
รอบแรก อะก่อนประเทศเลีย
มันไม่มากันแล้วมึงเข้าใจป่ะมึงให้เห็นนี่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่อะ
อืม
เวลามึงเห็นมึงก็อยู่ในนั่นน่ะมึงก็รู้
มึงก็เห็นบอลเวลาเรากดเขาได้อะเราชนะเขาเราทุกอย่างเขาอะคนอยู่ครบ เยอะกว่านี้ไหมล่ะ แล้วเวลาโดนบ้างล่ะ เนี่ย เนี่ยแหละที่มึงเห็นอยู่
กูเห็นมีใครพูดเลยปิ้งพูดเลยเด็ดปิ้ง ไม่เป็นไรหรอก พูดเลย
ถ้ามีกูอะมึงชนะ
ผมก็แล้วผมจะเอาลุงมายังไงอะ
ขายตัวเองยี่สิบล้าน
ลุงผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายลุงอะ
พี่บอล
พังผมมีติดตัวอยู่เท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นอยู่เลยเนี่ย
ตอนนี้มึงต้องคัดคนเว้ยสิ่งแรกเลยอ่ะใครที่ไม่ใช่เส้นทางเดียวกับมึงอ่ะมึงก็คัดออก
เอา
มึงเอาเป้าหมายที่อยู่ด้วยกันเป้าหมายเดียวกันอ่ะ
ผมเอามาเยอะนะครับลุงแบบนั้นนะผมเอามาแบบมีแต่
นี่ไง
คนที่ตึงทั้งนั้น
เยอะเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้ที่อยู่อยู่ตรงเนี้ยที่วันที่มึงแย่อะ
ไม่ก็นั่นแหละก็ที่ที่อยู่อะก็มีแต่คนที่แบบ
อืม
นั่นแหละมา
เนี่ยมึงก็ต้องเริ่มคัดเลยเนี่ย
ไม่ใช่บอลมึงฟังนะเว้ย กูไม่ได้อยากแพ้หรอก เรายังไม่เคยชนะใครเลยนะบอลจำไว้
ไม่มีใครอยากแพ้หรอก รวมถึงตัวกูเองด้วย
เชี่ยกูไม่เคยอยากแพ้เลยอันนี้พูดตามตรงเลยกูมันไม่เคยอยากแพ้เลย
สองจุดห้า
จริง
รู้ที่ไหนแล้วเนี่ยใครชื่ออะไรบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย
ชื่ออะไรบ้างกูยังไม่รู้เลย
ไปบอกไว้ว่าเออถ้าจะคัดก็คัดออกเลยถ้าใครที่มันแบบ มันไม่มาจริงอ่ะมันไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรอยู่ดีไม่มาไม่อยากเล่นอย่างเงี้ย ก็เอาออกไป มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ย
สิ่งแรกเลยมึงต้องจำชื่อคนในแก๊งมึงให้ได้
แต่ณตอนเนี้ย กูจะถามพวกมึงอีกรอบไอ้เรื่องอื่นอะ หลังจะจบศึกเนี้ยเราได้เคลียร์อยู่แล้วเว้ยเราจะได้คัดคนเราจะได้แบบเก็บตังค์ได้ทำทุกอย่างเว้ย แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมึงจะเอายังไง จะถอย หรือจะสู้ ถ้าจะสู้ก็สู้ตายไปด้วยกันกูไม่เคยคิดจะเก็บอาวุธด้วยเพราะกูเก็บไม่ได้มันดีเลย
ๆ ถ้าสู้อ่ะก็สู้เลย กูก็พร้อมเหมือนกัน
ใช่
อืม
แค่นั้น
เฮีย
คนหนึ่งอะ
ถ้าจะสู้ก็สู้แม่งอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องคิดอะไรหรอก
ไม่จบ อาวุธหายหมด
คิดเอาเจ๊พูดเลยเจ๊แน่ๆใครก็ได้พูดเลย
พวกเจ๊พวกพี่ไบค์อะไรอ่ะพูดพูดกันหน่อย
ใช่ใช่พูดเลยพูดเลย
ที่มาเสริมอ่ะผมอยากให้ผมอยากฟังความคิดเห็นหลายๆคน
เอา เอาให้กูแนะนำไหมให้กูแนะนำไหม
โหลว่าไงช่างนม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
กูว่ามึงยอมก่อนแล้วมึงก็ไปเคลียร์คนให้พร้อมแล้วมึงค่อยไปสะกิดสะกิดแม่งใหม่ มึงสู้ไปตอนเนี้ยมึงก็หายหมดอยู่ดีเว้ย เข้าใจว่ามึงสู้ แต่ว่ามึงไปเตรียมตัวใหม่ก่อนดีกว่าไหมแล้วมึงค่อยสู้อีกที
เดี๋ยวโมจิมึงบอกพี่ตีดิ
ตีครับผม บอกเลยใช่ไหมพี่
บอกดิเขาอยู่หลังมึงอีโง่
พี่ตีครับผม ผมไม่รู้จะพี่จะเชื่อผมหรือว่าอะไรนะแต่ผมได้ยินพวกสกอตนินทาพวกพี่ครับ เขานินทาว่าพี่จะคอย back พวกผมตลอดไม่เชิงแบบ back อะผมจำคำพูดไม่ได้อะแต่ด้วยรูปคำพูดอะเขาพูดคำว่าเหมือนจะ back พวกผมตลอดอะพี่ตีแล้วเขาก็ล้อพี่ตีในพูดแบบว่าพวกลื้อต้องทำอย่างนี้พวกลื้อต้องทำอย่างนี้คือเขาพูดอย่างนี้เลยครับผมได้ยินเต็มสองหูผมสาบานได้ครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเอาชีวิตผมไปได้เลยครับ
เคยได้ยินอยู่เคยได้ยินอยู่มันเคยโพสต์ทวิตอยู่จำได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงสดสดร้อนๆหน้าบ้านเลยครับหน้าบ้านเลยครับ หน้าบ้านหน้าบ้านสกอตเลยครับตอนนั้นเหมือนอาติจะเหม่อมั้งครับ
มาถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงๆเอาชีวิตผมไปเลยครับ
หมายถึงตะกี้นี้ใช่ไหม
กี้นี้ครับ มันหน้าบ้านสกอตเมื่อกี้เลยครับ
อ่าฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเคลียร์เองเดี๋ยวไปเคลียร์เอง
โอเคครับผม
ไอ้สัตว์แม่งตีอีกแล้ว
ไอ้เฮียนี่จบไม่จริง
มันไม่ใช่เรื่องจริงเอาชีวิตผมไปได้เลยครับผม
ใครใครมีอาหารบ้างตอนเนี้ย
เรื่องอะไรพี่
เอามาไอ้ตั้มจะเอ๋อละ
ไอ้ตั้มใกล้แล้วนะ
เราต้องไปละ
กูให้มึงเต๋ยุคมึง
กำหมัด
เต๋
กำหมัดกำหมัดเออ
ยุคตี
กำหมัดแน่นเฮียนี่ ปากไม่
พี่บอลพี่ก็เอาตัวตั้มก็มากลับมาก่อนเลย
ใช่ตีโดนแทงขับรถหนีเลย
ครับปติ
ผมไม่ได้หูเบานะแต่อยากจะถามความจริงว่าล้อเลียนเหรอไม่จบเหรอ
ล้อเลียนเรื่องอะไรครับ
ผมถามข้อได้จริงว่าในแก๊งสกอตมีใครล้อเลียนรู้ปะ
ไม่นะครับ
บัฟแบบล้อเลียนอ่ะ
ไม่มีครับอาติ
แซะแซะ
ใช่ครับ
ไม่หนีไปตั้งหลักก่อนไงตำรวจมันมีน้อยบัตรประกัน
เข้าใจว่าพลอยกับแชง
แล้วค่อยเริ่ม
ห้ามแล้วล่ะแต่น้องๆ
ตอนนี้ต่อให้ผมอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้
มันคงลืมหรือเปล่า
เปิดปุ๊บกูไปแล้ว ทิ้งไอ้เซิร์ฟกับไอ้ตีไว้นั่นแหละ รักกันดีนะ
ชัวร์นะว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ล้อเลียนอ่ะ มันไม่ได้พูดให้วัวได้ยินไง มันพูดให้นี่ไอ้พวกไอ้ไอ้ชุดข้างหลังนี่ที่มันแพ้ไปเนี่ยได้ยิน
เอ่อ
แล้วมาเล่าให้ฟัง
ให้ให้ให้คนที่เล่ามาชี้ตัวได้ป่ะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันใช่ ใช่ครับ ให้เขาให้เขาได้ยินเสียงพวกผมทุกคนเลย ใช่ครับ
นี่ครับ น้องวัว
แชงตอนมึงบัฟอะ รู้ว่ามึงคิดได้แต่คนอื่นอะ น้องๆมึงอะ
ผมสตาร์ทเครื่องดอกเดียวคือมันตายกันหมดเลยนะ
มึงไม่ห้ามปรามหน่อย เกิดเรื่องแบบนี้เข้ามาในหัว
เพราะผมราดน้ำมันวางแผนไว้หมด
อ่าผมห้ามแล้วครับ ห้ามห้ามตลอดครับ
ขอบคุณแทนด้วยนะครับแทน
มันอาจจะเป็นในสี่โตหรือเปล่า
จะอาหารหมด
ไอเออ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 ไอ
ไม่มีอาหารป่ะขอหน่อยดิหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แล้วถ้าเป็นบ๊อบบี้เขาต้องจำ
งั้นแสดงว่าดับเบิลเฮดโกหกถูกต้องไหม ถ้าแบบนี้
อันนั้นผมก็ไม่รู้ครับ
มีอาหารปะ
อันนั้นไม่รู้ครับ
ผมหนึ่งได้บอกอาตี๋ครับว่าเอาคนที่เล่าอะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มาพูดก็ได้ว่าเสียงเป็นเสียงของใครเนี่ยเดี๋ยวผมให้น้องพูดทีละคนเลย
โอเคงั้นพรุ่งนี้เตรียมความพร้อมไว้เดี๋ยวจะไปลากตัวคอคอมันมาให้ไอ้ตัวที่มันพูดอ่ะเดี๋ยวจะมารู้กันว่าพรุ่งนี้ใครพูดจริงกันแน่โอเคปะ
ได้ครับอาตี๋
ได้ครับ
อืม
ลุง
เตรียมความไว้
ลุงผมเป็นเซนทอป่ะลุง
เพราะถ้าเกิดมีคนพูดจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมผมยกคนนั้นให้อาตี๋จัดการเลยเพราะว่าถือว่ามันปากพร่อยครับ โอเคไหมครับอาตี๋ก็ถ้าเกิดมันปากพร่อยไปว่าอาตี๋จริงๆอ่ะผมก็ยกให้อาตี๋จัดการเลยครับคนนั้นอ่ะโอเคไหมครับ
จำคำพูดไปด้วยแล้วกันแชง